สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอ นั่นก็คือ New 2026 Honda Wave 125 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวและเป็นที่ฮือฮาอย่างมากในตอนนี้ Honda Wave 125 ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุดตลอดกาลในไทย และในปี 2026 นี้ Honda กลับมาอีกครั้งพร้อมการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีใหม่ๆ และฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยจริง ๆ มาเริ่มที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ 2026 Wave 125 มาพร้อมไฟหน้า LED ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นชุดแฟริงด้านข้างมีเส้นสายที่เฉียบคมทำให้ดูสปอร์ตและหรูหรายิ่งขึ้น ตัวรถยังคงมีน้ำหนักเบาทำให้ขี่ง่ายคล่องตัวทั้งในเมืองและนอกเมือง ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลเต็มระบบแสดงผลได้ชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและระบบไฟเตือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันต่ำหรือไฟเลี้ยวระบบนี้ทันสมัยและใช้งานง่ายมาก เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด 125 cc แบบหัวฉีด PGM-FI ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และยังให้พลังแรงที่ดีสำหรับการขี่ทางไกล การเร่งแซงหรือขึ้นเขาโดยยังคงความนุ่มนวลในการขี่เหมือนเดิม รองรับน้ำมัน E20 เต็มระบบประหยัดคุ้มค่าและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มาถึงระบบช่วงล่างตัวโช้คหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังแบบ unit swing ให้ความนุ่มนวลทั้งการขี่ในเมืองและถนนขรุขระล้อแม็กขนาด 17 นิ้วพร้อมยางแบบไม่มียางในช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าพร้อมดรัมเบรกหลังให้การหยุดที่มั่นใจเบรกนุ่มนวลตอบสนองดีแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่เก็บของใต้เบาะสามารถใส่ของได้มากขึ้น ใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบได้สบายๆ และยังมีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จมือถืออีกด้วยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ รถคันนี้เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการรถใช้งานที่ทน ประหยัดน้ำมันและมีดีไซน์ที่ทันสมัยในราคาที่จับต้องได้มีให้เลือกหลายสีทั้งแดงดำน้ำเงินและขาว บอกเลยว่า New 2026 Honda Wave 125 คือรถจักรยานยนต์ที่คุ้มค่าทั้งเรื่องราคา การใช้งานและดีไซน์จริง ๆ ใครที่กำลังมองหารถคันใหม่ไว้ใช้งานประจำ หรือซื้อให้ลูกหลานไปเรียนขี่ไปทำงานบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่าคุณคิดยังไงกับ Honda Wave รุ่นใหม่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ